สวัสดีค่ะเด็กๆ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูจะมาสอนในหน่วยที่มีชื่อว่า วันพ่อแห่งชาติค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สาระที่ควรรู้ในหน่วยวันพ่อแห่งชาติมีอะไรกันบ้างนะคะเด็กๆ นั่นก็คือ หนึ่ง พระราชประวัติ สอง พระราชกรณียกิจ สาม สัญลักษณ์วันพ่อแห่งชาติ สี่ บทบาทหน้าที่พ่อ และก็ห้า การปฏิบัติตนที่ดีต่อพ่อค่ะเด็กๆ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูก็มีคำกรมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ เด็กๆต้องตามคุณครูนะคะ อ้อมกอดอบอุ่น กอดหนุนตักพ่อ สุขใจจริงหนอ ไม่ขอสิ่งใด พ่อจ๊ะพ่อจ๋า ไม่ว่าชาติไหน รักพ่อตลอดไป หมดใจหนูเลย เก่งจังเลยค่ะเด็กๆ เด็กๆคิดว่าคำกลอนนะคะเมื่อกี้ กล่าวถึงใครคะเด็กๆ เก่งจังเลยค่ะ กล่าวถึงคุณพ่อนั่นเองใช่ไหมคะ และเด็กๆนะคะ รู้ไหมคะว่าวันพ่อแห่งชาติ ตรงกับวันที่เท่าไหร่ของทุกปี ใช่แล้วค่ะ วันพ่อแห่งชาตินะคะ ตรงกับวันที่ห้าธันวาคมของทุกปีนั่นเองค่ะเด็กๆ เป็นวันนะคะ คล้ายวันพระราชสมภพ ของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราค่ะ ซึ่งต่อมานะคะ เมื่อพระองค์ท่านเสด็จนะคะสวรรคตเมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จึงกำหนดนะคะให้วันที่ ห้า ธันวาคมของทุกปี เป็นวันชาติไทยนั่นเองค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันนะคะในเรื่องของพระราชประวัติของในหลวงของเรานะคะ ท่านนะคะทรงเป็นในหลวงพระองค์ที่เก้าในราชวงศ์จักรีค่ะ ขึ้นครองราชย์นะคะเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า ค่ะ และพระองค์นะคะทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงครองราชย์นะคะ นานที่สุดคือ เจ็ดสิบ ปีด้วยนะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เรามาเรียนรู้กันในเรื่องของพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้ากันค่ะ ท่านนะคะได้ดำเนินสัมพันธไมตรีกับชาวต่างชาติ เพื่อนำวิทยาการและความรู้กลับมาประเทศไทย เพื่อช่วยเหลือประชาชนของพระองค์ค่ะ และท่านนะคะได้พระราชทานโครงการแก้ปัญหาต่างๆให้กับประชาชนมากกว่า สี่พัน โครงการเลยค่ะเด็กๆ แต่คุณครูนะคะจะยกโครงการนะคะที่เด่นๆมา ห้า โครงการนะคะ ดังนี้ค่ะ โครงการฝนหลวงถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาความขาดแคลนน้ำกินน้ำใช้นั่นเองค่ะเด็กๆ โครงการกังหันน้ำชัยพัฒนาถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อบำบัดน้ำเสียค่ะเด็กๆ โครงการแกล้งดินถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาดินเปรี้ยวลดความเป็นกรดของดินนั่นเองค่ะเด็กๆ โครงการหญ้าแฝก ถูกคิดค้นขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหานะคะตลิ่งพังจากน้ำซอกค่ะเด็กๆ และโครงการเศรษฐกิจพอเพียงค่ะเด็กๆ เป็นปรัชญานะคะ เพื่อยึดหลักทางสายกลาง ให้นะคะดำรงชีวิตด้วยความพอเพียงนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เด็กๆก็ไปเรียนรู้นะคะในเรื่องของสัญลักษณ์ของวันพ่อค่ะเด็กๆ กับคุณครูออมค่ะ
สัญลักษณ์ที่ใช้แทนวันพ่อ คือดอกพุทธรักษา มีลักษณะดอกสีเหลือง พุทธรักษามีความหมายแบบชาวพุทธ คือพระคุ้มครอง หมายถึงพระพุทธเจ้าคอยปกป้องคุ้มครอง คนโบราณมีความเชื่อว่า มีพระคุ้มครองรักษาให้มีความสุข และเป็นสิริมงคล ส่งเสริมดวงชะตาให้แก่ผู้ปลูก มีความเจริญรุ่งเรือง ถือว่าเป็นไม้มงคลชนิดหนึ่งนะคะ ต่อไปเรามาดูบทบาทหน้าที่กันนะคะ พ่อหลวงของเราหรือรัชกาลที่เก้ามีหน้าที่ดูแลความเป็นอยู่ของปวงชนชาวไทยทุกคน ให้มีความสุข มีการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ตามแนวคิดหลักแบบเศรษฐกิจพอเพียง ส่วนคุณพ่อผู้ให้กำเนิดของเด็กๆ ท่านก็มีหน้าที่คอยดูแลอบรมสั่งสอนให้ลูกเป็นคนดี ดูแลคุ้มครองลูก ที่สำคัญนะคะ เด็กๆต้องเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณพ่อ ตั้งใจเรียน ประพฤติตนเป็นเด็กดีนะคะ
ต่อไปนะคะเด็กๆ เราก็จะมาดูกันในเรื่องการปฏิบัติตนต่อพ่อ เรามาดูกันนะคะว่าการปฏิบัติตนต่อคุณพ่อมีอะไรกันบ้าง หนึ่ง เป็นเด็กดี เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ เวลาท่านตักเตือนหรืออบรมสั่งสอนเรา เราต้องฟังและนำไปปฏิบัตินะคะเด็กๆ สอง ตั้งใจเรียน หน้าที่ของเด็กๆก็คือการเรียนหนังสือ เรียนให้เก่งๆนะคะ คุณพ่อจะได้ภาคภูมิใจในตัวเด็กๆค่ะ สาม ช่วยเหลือตนเองได้ เวลาที่คุณพ่อออกไปข้างนอก เด็กๆก็สามารถทำเองได้ เช่น แต่งตัว รับประทานอาหารค่ะ สี่ ช่วยคุณพ่อทำงานบ้านง่ายๆ เช่น กวาดบ้านหรือล้างจานค่ะเด็กๆ และที่สำคัญ เด็กๆสามารถแสดงความรักต่อคุณพ่อได้นะคะ เช่น กอด หอมแก้ม บอกรักคุณพ่อ หรือจะทำการ์ดอวยพรให้คุณพ่อก็ได้นะคะเด็กๆ
ต่อไปนะคะก็เป็นใบงานนะคะในหน่วยของวันพ่อแห่งชาติค่ะ ระดับชั้นเตรียมปฐมวัยระบายสีภาพดอกพุทธรักษานะคะ และก็เกมการศึกษา ลากเส้นจับคู่ภาพเหมือนค่ะ ระดับชั้นประถมวัย ระบายสีภาพวันพ่อเกมการศึกษา ลากเส้นตามรอยประและก็ระบายสีภาพให้ตรงกับสีที่ครูกำหนดนะคะทำมาส่งคุณครูด้วยนะคะเด็กๆในช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะเด็กๆทางคุณครูทุกท่านมีความห่วงใย เมื่อเด็กๆนะคะก่อนออกจากบ้านสวมแมสทุกครั้ง แล้วก็หมั่นล้างมือนะคะกับแอลกอฮอล์เป็นประจำเพื่อป้องกันโควิด สิบเก้า ค่ะเด็กๆก่อนจะจบหน่วยวันพ่อแห่งชาตินะคะ คุณครูก็มีเพลงและก็นิทานมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ คุณครูนะคะหวังว่าในหน่วยวันพ่อแห่งชาติคงจะเป็นประโยชน์นะคะกับเด็กๆเพื่อที่ให้เด็กๆเนี่ยได้นำนะคะไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ